พันตำรวจเอกเกียรติภูมิสุวรรณไตรผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองมุกดาหาร พันตำรวจโทณรงค์สิตวงศ์รองผู้กำกับการสอบสวนสภ.เมืองมุกดาหาร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สภ.เมืองมุกดาหาร ร่วมกันทำลายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนของกลางที่ศาลพิพากษาสั่งริบให้ตกเป็นของแผ่นดินแยกเป็นสามประเภทดังนี้ หนึ่ง ปืนประจุปากประกอบด้วยปืนแก๊ปสั้นจำนวนแปดกระบอก ปืนแก๊ปยาวจำนวนสี่สิบเจ็ดกระบอก สอง ปืนอัดลมไทยประดิษฐ์จำนวนหกกระบอก สาม ปืนลูกซองไทยประดิษฐ์ ปืนลูกซองสั้นจำนวนหนึ่งกระบอก รวมหกสิบสองกระบอก พันตำรวจเอกเกียรติภูมิสุวรรณไตรผู้กำกับการสภ.เมืองมุกดาหาร เปิดเผยว่าในครั้งนี้ได้ทำลายอาวุธและกระสุนปืนไม่ให้นำเอาไปใช้ได้อีก มีทั้งหมด หกสิบสอง กระบอก เป็นการทำลายปืนของกลางชนิดประจุปาก โดยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร เป็นผู้มีอำนาจลงนามอนุญาตให้ทำลาย โดยมีคณะกรรมการในการทำลายของกลางทั้งหมด ทั้งหมดนี้ทำลายเพื่อเป็นการป้องกันเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นอีกทางหนึ่งด้วย ทั้งนี้การทำลายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนของกลางที่ศาลพิพากษาคดีสิ้นสุด โดยปืนของกลางทั้งหมดใช้รถแมคโฮเล็กเหยียบทำลาย เพื่อทำให้ใช้การไม่ได้อีกต่อไป ที่บริเวณด้านหลังสถานีตำรวจภูธรเมืองมุกดาหาร
มีคณะกรรมการประกอบด้วยท่านผู้กำกับ รองผู้กำกับสารวัตรในสถานีตำรวจนะครับ ก็ขอบคุณทางสื่อมวลชนวันนี้มาเป็นสักขีพยานในการ ทำลายของกลางนะครับ ของกลางทั้งหมดเราทำลาย ให้ไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกนะครับ เพื่อ อ่าเป็นการ ป้องกันอาชญากรรมที่เกิดขึ้น อีกทางหนึ่งครับ ไปให้เอาไผภาษี ไปให้เอาไผภาษี